बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारम्।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองจนถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่า พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีอยู่ทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการท่องแดนพุทธภูมิ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
ขอเจริญพรบรรดาท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโออยู่ขณะนี้ทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ ห้าสิบเจ็ด นำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย เราเริ่มต้นจากสนามบินสุวรรณภูมิที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้ที่มีเครื่องบินจอดเรียงรายอยู่ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของประเทศไทยของเรา มุ่งไปที่ชมพูทวีปปัจจุบันเรียกว่าประเทศอินเดีย ฝั่งทางทิศตะวันตกที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือรัฐมหาราชตระนำพาท่านทั้งหลายมาที่ภูเขาแห่งหนึ่งมีชื่อว่าชรานันทรี ซึ่งเป็นภูเขาที่มีการเจาะถ้ำทางด้านพุทธศาสนา มีทั้งหมดสามศาสนา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้ำที่หนึ่งถึงสิบสองเป็นถ้ำทางพุทธศาสนา ถ้ำที่สิบสามถึงถ้ำที่ยี่สิบเก้าเป็นถ้ำในศาสนาฮินดู และถ้ำที่สามสิบถึงถ้ำที่สามสิบสี่เป็นถ้ำทางศาสนาเชนตอนที่ห้าสิบเจ็ดนี้จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมถ้ำในศาสนาเชน ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของถ้ำเอโลราแห่งนี้ ท่านใดอยากจะทราบเรื่องราวของถ้ำที่ผ่านมาตั้งแต่ถ้ำที่หนึ่งก็ให้ไปดูคลิปที่ผ่านมา ซึ่งอาตมาได้ถ่ายทำให้ท่านทั้งหลายชมไปแล้วนี่คือบริเวณด้านหน้าของถ้ำหมายเลข สามสิบถึงสามสิบสอง ห่างจากถ้ำของฝ่ายฮินดูประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร นำพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำในศาสนาเชน ตรงบริเวณที่อาตมายืนอยู่ขณะนี้ ภาษาอังกฤษเขียนคำว่า Cave Number สามสิบสอง ภาษาฮินดีข้างล่างก็เขียนว่ากูฟากรัมมะ สามสิบสอง ก็คือถ้ำหมายเลข สามสิบสอง ก่อนหน้านั้นเป็นถ้ำหมายเลข สามสิบ ถ้ำหมายเลข สามสิบ นั้นเป็น ถ้ำเรียกว่าถ้ำโชต้าไกรลาศมีลักษณะเลียนแบบคล้ายๆกับถ้ำไกรลาศในศาสนาฮินดูในถ้ำหมายเลขสิบหกแต่ว่าไม่มีอะไรมากเราก็ขออนุญาตผ่านเอาแต่ภาพนิ่งมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมนำพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำที่สามสิบสองเลยก็แล้วกันซึ่งเป็นถ้ำไฮไลท์และก็สมบูรณ์ที่สุดในถ้ำศาสนาเชนที่ถ้ำเอโลราแห่งนี้ศาสนาเชนนั้นก่อตั้งโดยท่านศาสดามหาวีระในตำนานทางด้านพุทธศาสนาบอกว่าเป็นช่างฟ้อนเรียกว่านิครนนาตบุตรคันถะก็แปลว่าเปลือยนาตับก็คือช่างฟ้อนบุตรก็คือลูกก็แปลว่าเป็นบุตรชายของช่างฟ้อนประจำเมืองเวสาลีเกิดก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเล็กน้อยส่วนตำนานของศาสนาเชนบอกว่าท่านเป็นโอรสของกษัตริย์แห่งเจ้าลิชวีอันนี้ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ศาสนาเชนนั้นมีศาสดาที่ผ่านมาทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสี่ องค์ องค์ที่หนึ่งเรียกว่าฤษภนาถหรืออาทินาถจะมีสัญลักษณ์ก็คือวัวนั่งบนหลังวัวว่าอย่างนั้นเถอะ องค์ที่ ยี่สิบสอง เรียกว่าเนมินาถอันนี้ก็จะนั่งบนดอกบัว องค์ที่ ยี่สิบสาม เรียกว่าปารสวนาถอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือจะมีงูอยู่ข้างหลังเป็นเกล็ดเสียนหรือนาค องค์สุดท้ายก็คือองค์ที่ ยี่สิบสี่ เรียกว่ามหาวีระหรือนิโครนาตบุตรอันนี้จะมีสิงโตเป็นสัญลักษณ์ถ้ำเอโลราที่เรากำลังยืนอยู่ขณะนี้สร้างโดยนิกายทิคัมพรศาสนาเชนมีอยู่สองนิกายก็คือทิคัมพรนี่นุ่งลมห่มฟ้าไม่ใส่เสื้อผ้า ส่วนอีกนิกายหนึ่งก็คือเสวตตัมพรก็คือนุ่งขาวห่มขาวถ้ำที่เอโลราของฝ่ายศาสนาเชนนี้เริ่มสร้างตั้งแต่พศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามเป็นต้นมาโดยการสนับสนุนของราชวงศ์ยวนะซึ่งมีพระมหากษัตริย์บางพระองค์นั้นนับถือศาสนาเชน ปัจจุบันศาสนาเชนเป็นศาสนาที่มีคนนับถืออยู่ลำดับที่หกในประเทศอินเดีย อินเดียนั้นปี สองพันสิบเอ็ด มีประชากรอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน มีคนนับถืออันดับหนึ่งก็คือชาวฮินดู เจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สองคือมุสลิม สิบสี่จุดยี่สามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สามคือคริสเตียน สองจุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สี่คือศาสนาซิก หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้าก็คือพุทธ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ แปด ล้านคนทั่วประเทศ แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือศาสนาเชน ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สี่ ล้านเศษๆนำพาท่านทั้งหลายไปชมภายในบริเวณด้านในของถ้ำเดินเข้ามาบริเวณด้านหน้าถ้ำที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำนี้ก็คือถ้ำหมายเลขสามสิบสองเรียกว่าถ้ำอินทรสภาก็คือสภาของพระอินทร์เนื่องจากว่าภายในนั้นมีการแกะสลักรูปทรงคล้ายๆเป็นที่ประทับของพระอินทร์ นี่คือแผนผังของถ้ำหมายเลขสามสิบสองที่แกะสลักก็ลักษณะคล้ายๆกับถ้ำไก่ลาดของฝ่ายศาสนาฮินดูเหมือนกันแต่ขนาดย่อมกว่าใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณร้อยปีเศษๆ พาท่านทั้งหลายไปชมภาพเก่าภาพนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด หรือปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า โดยนายเฮนรี่เคาเซนจะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าของถ้ำอินทรสภานั้นค่อนข้างทรุดโทรมโดยเฉพาะเสาทางด้านซ้ายนั้นหักจนกระทั่งต้องไปพิงอยู่ที่ผนังของถ้ำอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายต่อมาก็มีการบูรณะให้สมบูรณ์ตั้งอยู่เหมือนเดิม ภาพต่อมานี้ก็คือภาพถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด หรือปี หนึ่งแปดเก้าห้า โดยนายทยานทีนหรือนายทีนทยาน ซึ่งเป็นช่างภาพชาวอินเดียบริเวณด้านหน้าของถ้ำอินทรสภา ภาพต่อมานี้ก็ถ่ายโดยนายทีนทยานหรือนายทยานทีนเหมือนกันในปี หนึ่งแปดเก้าห้า บริเวณด้านหน้าก็ค่อนข้างทรุดโทรมไปพอสมควรตามกาลเวลาหลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินผ่านซุ้มประตูซึ่งมีการตรวจสแกนไว้แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ นำพาท่านทั้งหลายมาชมบริเวณด้านในมาทางด้านซ้ายตรงบริเวณนี้ก็คือเสาความสูงก็ประมาณ สิบ เมตรเศษๆในอดีตนั้นเคยหักพิงอยู่ที่ผนังถ้ำฝั่งทางด้านซ้ายต่อมากรมโบราณคดีของอินเดียก็ได้มาบูรณะให้ตั้งอยู่เหมือนเดิมนี่คือภาพมุมสูงของถ้ำอินทรสภาในปัจจุบันนี้เป็นถ้ำสองชั้นเจาะภูเขาลงมาเหมือนกันเพื่อแกะสลักเป็นวิหารอยู่บริเวณด้านหน้าถ้ำส่วนทางด้านหลังก็จะทำเป็นที่ประทับของศาสดาในศาสนาเชนหลายองค์เลยทีเดียว มองขึ้นไปแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวสำหรับเสาของอินทรสภาศาสนาเชนตรงกลางเนี่ยก็เป็นมณฑปประดิษฐานรูปปั้นของท่านพระมหาวีระอยู่ข้างใน ฝั่งทางด้านขวานี่ก็เป็นรูปช้างทางเจ้าหน้าที่ก็นำไม้มากั้นไว้เพื่อป้องกันผู้คนจะไปขีดไปข่วนไปลูบไปคลำก็ไม่ให้เข้าใกล้ได้มากนักความสูงของช้างจากพื้นดินก็ประมาณเกือบเกือบสี่เมตรแกะสลักจากหินก้อนเดียว จากนั้นก็จะนำพาท่านทั้งหลายเข้ามาชมภายในบริเวณฝั่งทางด้านขวาเจาะเป็นถ้ำเข้าไปด้านหน้าก็จะมีอยู่สองเสา เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในว่ามีอะไรบ้างด้านในน่าสนใจแค่ไหนเมื่อเข้ามาแล้วก็มาพบกับเทพในศาสนาฮินดูก็คือเทพมีชื่อว่าอัมพิกาเป็นเทพสตรีเป็นชายาของท้าวกุเวนหรือสิทธายิกะหรือมาตังคะ ภาพต่อมาเนี่ยก็เป็นรูปแกะสลักของท่านศาสดามหาวีระลักษณะคล้ายๆกับพระพุทธรูปถ้าสังเกตไม่ดีเนี่ยหลายคนจะมองว่าเป็นพระพุทธรูปเลยทีเดียวอยู่ฝั่งทางด้านขวาแกะสลักจากหินที่ค่อนข้างแข็งมากๆภายในถ้ำแห่งนี้ที่มีลักษณะขาวๆอยู่ที่ผนังนั้นก็คือร่องรอยของการวาดภาพปัจจุบันนั้นลบเลือนไปหมดแล้วก็เหลือแต่ร่องรอยของปูนขาวเท่านั้นส่วนภาพนี้เป็นภาพยืนของท่านชื่อว่าพหุภรี ในท่ายืนค่อนข้างชัดเจนมากเนื่องจากไม่ใส่เสื้อผ้านักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาก็มักจะจับจนมันวับเลยทีเดียว ท่านพหุภรีนั้นสังเกตไม่ยากก็คือจะมีเถาวัลย์พันที่ร่างกายจากนั้นนำพาทุกท่านเข้ามาชมอีกฝั่งหนึ่ง ศาสดาท่านนี้มีชื่อว่าปารสวนาถสังเกตดูก็คือจะมีรูปของพญางูอยู่ข้างหลังทั้งหมดเจ็ดเศียรอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับศาสดาพหุพลีส่วนภาพเหล่านี้ก็เป็นภาพปางขัดสมาธิของท่านศาสดามหาวีระทางขวามือนี่ก็เป็นรูปแกะสลักของมาตังคะหรือสิทธยิกะหรือท้าวกุเวนตัวอ้วนๆ เข้ามาตรงบริเวณด้านในนี่ก็คือท่านศาสดามหาวีระ ในท่านั่งขัดสมาธิแกะสลักไว้ด้านในสุด ทางด้านหลังของท่านมหาวีระเนี่ยก็มีเทพต่างๆยืนเรียงรายอยู่ ที่ฐานของพระนั้นก็จะมีรูปสิงโตท่านมหาวีระเนี่ยมีสัญลักษณ์ก็คือมีสิงโตนะก็คืออยู่ที่ฐานของรูปปั้นแห่งนี้ นี่ก็คือภายในบริเวณด้านในของถ้ำหมายเลขสามสิบสองอยู่ชั้นล่างนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ เดี๋ยวจะออกจากถ้ำซึ่งเป็นห้องเล็กๆนะไม่ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่ตรงนี้ เราจะไปถ้ำบริเวณทางด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้เป็นถ้ำอยู่ฝั่งทางด้านขวาถ้าเราเดินเข้ามาตรงนี้แกะสลักเป็นห้องเล็กๆมีอยู่สองเสาต้องใช้ไฟส่องสว่างนี่ก็คือท่านพหุพลี สัญลักษณ์ก็คือจะมีเถาวัลย์พันที่ร่างกายความสูงประมาณสองเมตรเศษๆไม่ใส่เสื้อผ้าถ้าดูหน้าตาดูพระพักตร์นี่ก็ลักษณะคล้ายๆกับพระพุทธรูปเลยทีเดียวข้างบนก็มีเทวดาอารักษ์ทั้งหลายยืนประนมมือนำพวงมาลามาสักการะบูชามากมายศิลปะการแกะสลักนี้ได้รับอิทธิพลจากอินเดียภาคใต้ในราชวงศ์จาลุกยะประมาณพศหนึ่งพันสามร้อย ภาพต่อมานี่ก็จะเป็นภาพแกะสลักนางอัมพิกาซึ่งเป็นชายาของท้าวกูเวนแกะสลักอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนั่งบนสิงโตสังเกตดูหน้าอกนี่มันวับเลยทีเดียวจนกระทั่งดำเป็นฝีมือนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาส่วนภาพนี้ก็เป็นท้าวกูเวนในศาสนาเชนเรียกว่าสิทธายิกะหรือมาตังคะตัวอ้วนๆนั่งอยู่ฝั่งทางด้านนี้ ท่านพระหูพาลีนี่ก็สังเกตดูก็คือจะมีเถาวัลย์เนี่ยพันที่ร่างกายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอิริยาบถยืนพันทำไมก็เนื่องจากว่าท่านเจริญภาวนายาวนานโดยไม่ขยับเขยื้อนจนกระทั่งเถาวัลย์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันพันที่ร่างกายเลยทีเดียวจะยาวนานขนาดไหนท่านทั้งหลายลองคิดดูนี่ก็จะเป็นภาพอยู่ที่สวรณเบงโกลาเอามาเปรียบเทียบให้ท่านทั้งหลายได้ดูในถ้ำนั้นก็เป็นภาพของท่านมหาวีระในปางขัดสมาธิ จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเข้ามาชมภายในบริเวณด้านในของถ้ำที่เสาตรงนี้แกะสลักเป็นรูปปั้นของท่านศาสดามหาวีระยืนอยู่ที่ฝั่งทางด้านซ้ายซึ่งเป็นเสาสี่เหลี่ยมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พอสมควรความสูงก็ประมาณสองเมตรเศษๆข้างล่างก็มีจารึกเขียนไว้ระบุนามผู้สร้างแล้วก็สองฝากฝั่งก็จะมีคน นอบน้อมนะบูชาอยู่ จากนั้นก็มาทางด้านนี้ตรงบริเวณนี้ก็เป็นท่านศาสดามหาวีระอยู่ใน ปาง ขัดสมาธิต่อมาก็เป็นท่านพหุภรีอยู่ในอิริยาบถยืนแล้วก็มีท่านมหาวีระต่อมาก็เป็นอัมพิกาเป็นเทพแห่งความร่ำรวยเป็นชายาของท้าวกุเวรข้างบนนั้นก็คือเป็นต้นมะม่วงนะอยู่ข้างบนเข้ามาซอกด้านในตรงบริเวณนี้ก็เป็นท่านมหาวีระในอิริยาบถขัดสมาธิเหมือนกันส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพยืนของนางอัมพิกา จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้ามาชมชั้นแรกก่อนชั้นแรกนี้แกะสลักเป็นเสาสี่เหลี่ยมตรงบริเวณนี้ก็แกะสลักเป็นรูปท่านมหาวีระอยู่ที่เสาเดี๋ยวเราเดินไปตรงกลางถ้ำหมายเลขสามสิบสองแห่งนี้ยาวประมาณห้าสิบหกฟุตจากทิศเหนือไปทางทิศใต้มีทั้งหมดอยู่สองชั้น ที่เรากำลังชมอยู่ขณะนี้เป็นชั้นล่างด้านในห้องบูชานี้ก็เป็นรูปของท่านศาสดามหาวีระในปางขัดสมาธิงดงามมากแกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียวความสูงขององค์พระก็ประมาณสองเมตรเศษ จะพาท่านทั้งหลายไปชมชั้นที่สองว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างที่เรากำลังถ่ายอยู่นี้ก็เป็นชั้นแรกก็มีบันไดขึ้นมาจากนั้นก็ขึ้นบันไดนะบันไดตรงนี้เนี่ยก็มี หักไปพอสมควรมีการซ่อมแซมในภายหลัง พาท่านทั้งหลายมาฝั่งทางด้านขวาก่อนติดกับบันไดทางขึ้นตรงนี้ก็คือนางอัมพิกาหรือหาริตีซึ่งเป็นชายาของท้าวกูเวนแกะสลักไว้ที่ฝั่งทางด้านขวาบนหัวของนางนั้นก็จะเป็นต้นมะม่วงแกะสลักลูกมะม่วงเนี่ยได้สวยเหมือนจริงมากแล้วก็จะมีบริวารยืนอยู่เคียงข้างนางอัมพิกาเนี่ยก็อยู่อิริยาบถหย่อนเท้าขวานั่งบนสิงโตเป็นเทพแห่งความร่ำรวยแกะสลักได้งดงามมาก มีร่องรอยของภาพวาดแต่ว่าก็สึกกร่อนไปมากแล้วทำเป็นดอกบัวตรงกลางสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมภาพวาดเหล่านี้ถึงถูกทำลายคำตอบที่ได้รับก็คือมีบางศาสนาที่ประสงค์ร้ายสั่งคนให้มาเผาจนกระทั่งภาพวาดเสียหายส่วนภาพแกะสลักฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นท่านศาสดามหาวีระ ในอิริยาบถยืนแกะสลักไว้อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายใต้หน้าต่างมาที่ฝั่งทางด้านนี้นี่คือรูปของท่านสิทธายิกะหรือมาตังคะหรือท้าวกุเวนในอิริยาบถหย่อนพระบาทขวาหรือหย่อนเท้าขวาเป็นเทพแห่งความร่ำรวยเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสามศาสนาเนี่ยก็เคารพท้าวกุเวนเหมือนกันทั้งพุทธทั้งฮินดูและทั้งเชนแต่อาจจะเรียกชื่อต่างกันมั่งนี่เป็นภาพถ่ายเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด ถ่ายโดยนายเจจอห์นสตันในปี หนึ่งแปดเจ็ดห้าจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าผากของท้าวกุเวนเนี่ยชาวฮินดูก็เอา สีมาทาสีขาวๆลักษณะคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ในศาสนาฮินดูท้าวกุเวนเนี่ยก็นั่งใต้ต้นไทรแล้วก็มีช้างอ่าก็คืออยู่ข้างล่างนั่นแหละเป็นพาหนะแกได้สวยงามมากพอนำภาพชัดๆมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมเป็นภาพท้าวกูเวนนั่งใต้ต้นไทรแล้วก็มีช้างเป็นพาหนะแกะสลักอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายที่เพดานตรงกลางเนี่ยก็แกะลักษณะคล้ายๆดอกบัวแกะสลักได้สวยงามมากแล้วก็วาดภาพไปด้วยตรงระหว่างเสาตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพวาดเหมือนกันอย่างชัดเจนอยู่เสียดายที่ถูกทำลายไป ถ้ำหมายเลขสามสิบสองชั้นบนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดของถ้ำศาสนาเชนสวยงามมากในเอโลราแห่งนี้เสาแต่ละเสานี่แกะสลักได้งดงามพิสดารมาก จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเดินเข้ามาตรงกลางเสานี้แกะได้สวยเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวที่แกะได้ขนาดนี้มีลีลาอ่อนช้อย นำพาท่านทั้งหลายมาชมภาพเก่านี้เป็นภาพสมัยอังกฤษเข้ามาปกครองถ่ายโดยนายเจจอห์นสตันในปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า หรือปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งมีอยู่สามเสาถ่ายไว้เมื่อสมัยก่อนแกะสลักได้สวยงามมากลวดลายนี้อ่อนช้อยมากเลยทีเดียว อย่างที่อาตมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่า ศาสนาเชนนั้นมีสองนิกายนิกายเก่าแก่เรียกว่านิกายที่คำพรนุ่งลมห่มฟ้า แล้วก็นิกายที่พัฒนาต่อมาก็คือนิกายเสวตัมพรก็คือนุ่งชุดขาว นักบวชในนิกายที่คำพรนี่จะเปลือย ที่ถ้ำเอโลราเนี่ยก็สร้างโดยนักบวชในนิกายที่คำพรซึ่งเป็นนิกายดั้งเดิม ฝั่งข้างด้านนี้ดูร่องรอยของภาพวาดยังเหลืออยู่นะน่าเสียดายมากที่ถูกทำลาย ไม่งั้นก็จะเป็นภาพวาดทั้งถ้ำเลยทีเดียวงดงามที่เพดานเนี่ยมีร่องรอยของการวาดภาพน่าสนใจมาก นำภาพนิ่งมาให้ท่านทั้งหลายได้ดู นี่คือภาพของท่านมหาวีระเป็นภาพวาดที่ยังหลงเหลืออยู่ในถ้ำหมายเลขสามสิบสองแห่งนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นภาพวาดเหมือนกันที่เพดาน ยังมีร่องรอยของสีสันสดใสอยู่เลย เป็นเรื่องราวของท่านศาสดามหาวีระ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของท่านมหาวีระในอิริยาบถปางขัดสมาธิถ้าแกะสลักในปางขัดสมาธินี่จะเหมือนพระพุทธรูปเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นภาพท่านพหุพลีที่ยืนแล้วก็จะมีเถาวัลย์พันที่ร่างกาย ด้านข้างก็จะมีบริวาร ทั้งยืนมั่งนะก็ประนมมือ อยู่เคียงข้าง ตรงบริเวณนี้ก็เป็นท่านศาสดามหาวีระในอิริยาบถยืน ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของท่านปารสวนาถ ในอิริยาบถยืน จะสังเกตเห็นก็คือจะมีพญางูแผ่พังพานอยู่ข้างหลังเจ็ดเศียร ท่านปารสวนาถนี้ก็เป็นศาสดาลำดับที่ ยี่สิบสาม ก่อนท่านมหาวีระ ส่วนภาพเหล่านี้ก็จะเป็นภาพพระมหาวีระในปางขัดสมาธิ จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาดูที่เพดานนะแกะสลักลักษณะคล้ายดอกบัวบาน ตรงกลางนี้แกะสลักได้งดงามมาก แล้วสมัยโบราณนี้ก็จะหย่อนน้ำแล้วก็หยดน้ำลงตรงบริเวณนี้ตรงกลาง ในศาสนาฮินดูก็จะเป็นศิวลึง แต่ในศาสนาเชนแห่งนี้ก็จะเป็น รูปแกะสลักท่านมหาวีระยืนอยู่ทั้งสี่ฝั่ง แต่ว่ารูปแกะสลักนั้นได้หักออกไป ก็เลยเหลือแค่ฐาน สังเกตดูจะเหลือรอยพระบาทอยู่ตรงกลางถ้ำ เสาตรงนี้เนี่ยนอกจากจะแกะสลักเป็นเสาธรรมดาแล้วบริเวณด้านหน้าก็แกะสลักเป็นรูปของท่านมหาวีระยืนเปลือยกายอยู่ แต่ว่าเศียรหายไปเพราะถูกทำลาย ฝั่งด้านซ้ายก็เหมือนกันนะก็เป็นรูปท่านมหาวีระเศียรนั้นหายไปถูกทุบทำลายในช่วงไหนนั้นไม่ทราบเหมือนกัน นำพาท่านทั้งหลายมาที่ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็เป็นรูปของนางอัมพิกาหรือหาริตี แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นชั้นบนของถ้ำอินทรสภา เสาก็แกะสลักได้สวยงามมาก ตรงบริเวณนี้ก็มีภาพแกะสลักหลากหลาย ด้านซ้ายก็เป็นท่านปารสวนาถในอิริยาบถยืน ส่วนภาพนี้เป็นภาพของท่านมหาวีระในปางขัดสมาธิ แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพท่านมหาวีระในอิริยาบถยืน แต่ว่าแขนและขาทั้งสองข้างได้หักไป บริเวณด้านในก็เป็นท่านมหาวีระในอิริยาบถ ปางขัดสมาธิเหมือนกัน ฝั่งด้านซ้ายน่าสนใจมากเป็นภาพวาดยังสวยสดงดงามอยู่ ยังเห็นชัดอยู่นะเป็นเรื่องราวของท่านมหาวีระ ภาพแกะสลักทางด้านหลังของท่านมหาวีระเนี่ยก็แกะสลักเป็นเทวดาและผู้คนยืนอยู่เป็นศิลปะจารุกยะเป็นอินเดียภาคใต้เนี่ยภาพเนี้ยสวยงามมากเนี่ยชัดเจนมากเป็นภาพวาดภายในถ้ำท่านมหาวีระในอิริยาบถยืน ที่เพดานตรงนี้ก็ยังมีร่องรอยของการวาดภาพเหมือนกัน เรายังอยู่ในถ้ำหมายเลขสามสิบสอง นำพาท่านทั้งหลายมาชมภายในบริเวณด้านในอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของท่านศาสดามหาวีระในปางขัดสมาธิเหมือนกันข้างล่างก็จะเป็นสิงโตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของท่านศาสดามหาวีระเป็นตีรังถังกรระดับที่ยี่สิบสี่ ถ้ำนี้ก็ดูสังเกตดูเสา แกะสลักได้งดงามนะลวดลายนี่สวยเลยทีเดียวบ่งบอกถึงสถาปัตยกรรมของอินเดียในยุคนั้นที่รุ่งเรืองสุดขีดถ้ำหมายเลขสามสิบสามแห่งนี้เรียกว่าถ้ำชคันนาถสภาสร้างประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงกลางนี้ก็จะมีร่องรอยของการวาดภาพด้วยเสาก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมสี่เสามีร่องรอยของการวาดภาพอยู่พอสมควร นี่คือภาพถ่ายภายในถ้ำหมายเลขสามสิบสามถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด โดยนายเจจอห์นสตันหรือนายจอห์นสตันเจ ภาพต่อมานี้ก็เป็นภาพถ่ายภายในถ้ำหมายเลขสามสิบสามเหมือนกันถ่ายโดยนายเจจอห์นสตันหรือนายจอห์นสตันเจ นำพาท่านทั้งหลายเข้ามาชมภายในบริเวณด้านใน ถ้ำหมายเลขสามสิบสามเนี่ยงดงาม มีลวดลายสวยงามเลยทีเดียว มีภาพวาดท่านมหาวีระ ในอิริยาบถ ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปางขัดสมาธิ นี่คือรูปของท่านสิทธายิกะหรือมาตังคะหรือท้าวกุเวนในอิริยาบถนั่งอยู่บนหลังช้างอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของถ้ำหมายเลขสามสิบสามแกะสลักได้งดงามมากละเอียดละออเลยทีเดียวข้างบนก็จะเป็นต้นไทร ก็จะนำพาท่านทั้งหลายออกจากถ้ำนี้เพื่อไปชมถ้ำต่อไป นำพาท่านทั้งหลายมาชมถ้ำสุดท้ายถ้ำตรงนี้ก็คือถ้ำหมายเลขสามสิบสี่ ท่านทั้งหลายสังเกตดูบริเวณเสาเนี่ยแกะสลักได้งดงามมากอย่างที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้เป็นลวดลายประดับที่เสางดงามเลยทีเดียว มาฝั่งทางด้านขวาก็มีภาพท่านมหาวีระนั่งในท่าขัดสมาธิ แล้วก็ท่านศาสดาพระหุพลี ท่านศาสดาปารสวนาถ โดยเฉพาะท่านปารสวนาถนี่จะมีเศียรของงูอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดเศียรอยู่ด้านหลัง ส่วนพระหุพลีนี่ก็จะมีเครือเถาวัลย์เนี่ยพันอยู่ที่ร่างกายแกะสลักไว้ภายในบริเวณด้านในของถ้ำหมายเลขสามสิบสี่ นี่คือทัศนียภาพของบริเวณด้านหน้าของถ้ำหมายเลขสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ที่ถ้ำเอลโลราแห่งนี้ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมในคราวครั้งนี้ ถ้ำเอลโลรามาถึงตอนสุดท้ายแล้วพบกันใหม่ในถ้ำต่อไปส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นขอทุกท่านได้ติดตามตอนต่อไปขอเจริญพร